기분이 좋아요. 함께 떠날래요. 달을 보며 꿈 같은 대화를 해볼까요?
อ่าโอเค ได้ไหลอยู่ อืมจัดไปดิอุ้ยกระต่ายไม่ได้นะ เอาหน่อยเพื่อนดูมาวะ รถบรรทุกหญ้านะ
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you
เอาละครับผมก่อนอื่นเลยก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเฮียแฟเจ้าเก้าเวลาเดิมกับสำเนียงอีสานพามวนพาเสื้อไปใช้ <laughs> วันนี้งบพันกับเกม Farmer นะครับผมก็สำหรับพี่คนไหนที่อยากจะลองดูก็กดลิงก์ปักหมุดด้านล่างนะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดีแอดมินรอตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่นอน เฮียมาหน่อยเนาะเออ นะครับผมใครที่ลองดูแล้วก็จะรู้ว่ามันมีเกมให้เลือกเล่นมากมายไม่ว่าจะเป็นหวยมวยบอลคาสิโนสล็อตปั่นบาร์เฮียอะไรก็ไม่รู้ลองดูแล้วกันเออไหลไปก่อนเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่จะไม่เข้าใจก็สามารถทักไปถามแอดมินได้แล้วกันนะครับหรือจะคอมเมนต์ก็ได้นะ ถ้ามีคนตอบ <laughs> เอาเป็นว่าอย่าลืมนะครับผมใครที่ไม่อยากจะพลาดกิจกรรมแล้วก็ความสนุกมันเทิงขนาดนี้นะครับผมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดขอเข้ากลุ่มกันมาได้นะผมสำหรับเฮียแฟร์เจ้าเก่าเวลาเดิมนะครับผมอ่าเงินรางวัลก้อนโตไปก่อนเลย สองพัน นะครับ เย็ดก็ ไป ไหลไปก่อนเลยวันนี้นะครับก็ลองดูได้นะสำหรับเกมนี้นะก็ไหลได้อยู่นะ ถามเอาตรงๆก็เล่นไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เออแล้วมึงจะพูดทำไมเนี่ย หนักเลยนะครับผมช่วงนี้เอาสวยครับผม เออ เบาๆไปก่อน อ่ามาครับผมวายมาละ โอเคไหลอยู่ แต่ <coughs> เอาจริงๆนะผมเกมนี้ค่อนข้างที่จะมานะมาแรงนะช่วงมาใหม่ๆนะครับผมคนก็เล่นกันเยอะจำมาเล่นกันเยอะนะครับผมแต่ก็เริ่มเงียบไปนะเพราะเกมใหม่มันก็มาเรื่อยๆนะสำหรับ pg นะ เออส่วนตัวผมนี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะเกมนี้นะครับผมตั้งแต่มาใหม่หรือมาเก่าผมไม่ได้เล่นเลย <laughs> นะอันนี้มีพี่คนหนึ่งขอมานะครับก็เลยจัดให้ไปเลยครับผม มา เอาหน่อยครับพี่น้องเอ้ย หนักเลย <laughs> อ่ะสวยผมอุ้ยขอเต็มกระดานได้ไหม ขอคูณมาอีกหน่อยเออ เพื่อ <laughs> อ่ะโอเคได้อยู่ครับผม นะรางวัลก้อนโต แล้วก็ห้ามพลาดเลยนะครับผมในนี่ความลับนะครับก็ <laughs> ไม่พูดดีกว่านะครับผมไปดูในเว็บไซต์แล้วกันนะมันมีฝากเท่าไหร่ถึงจะเข้ากลุ่มไม่ได้เสียวเสียว เข้ากลุ่มเสียว อ่ะลองดูแล้วกันนะครับผมนะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับก็เลยแบบขอเข้าฟรีได้ไหมแอดมินบอกไม่ได้ไม่ได้น้องไม่ได้ เออผมบอกเอา งั้นขอดูขอแอดมินได้ไหมครับ ขอเสียวแอดมินก็ได้นะครับ หยอกครับผมนะมา โอเค แล้วก็อย่าลืมนะผมใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามนะฝากรบกวนนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อที่ไม่ได้จะพลาดกิจกรรมดีๆหรือว่าคลิปใหม่มาแรงจากทางของเฮียแฟนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะอัพตอนไหนนะครับพูดไปงั้นแหละ <laughs> อ่าโอเคมาหน่อยน้อง จัดเลยละกันนี่เงียบกิ๊บเลย <coughs> scatter เข้าหน่อยเว้ย อ่าสวยผม เออพัวมาอุ้ยสวยผมอะไรวะนะ อ่า เบาๆไปก่อน มาหน่อยครับ ขอเป็นหมูเป็นวัวเลยได้ไหมไอ้นี่ผมไม่แน่ใจว่าวัวหรือว่าแกะแพงสุดนะครับมันมีวัวนะมีหมูนะผมว่าน่าจะวัวแพงสุดนะ เออ อ่ะไป ถูกสุดน่าจะเป็นพั่วนะครับถ้าดูไม่ผิดไม่ผิดนะเพราะมันมาบ่อยไง สวยครับผม โอเคอุ้ยมีเสีย scatter เข้ามานั่นน่ะ ยังยากดู ช่วงแรกๆมานี่เหมือนมันปล่อยไก่ไปก่อนนะครับผมว่ามันเข้า scatter ง่ายชิบหายเลยนะเออแต่หลังๆนี้ไม่เข้าเลยนะครับผม ช่วงมาเกมมาแรกๆนะผมผมเห็นคนก็ทำคงทำคลิปอะไรกันก็ทำเกมนี้กันเยอะนะ เออแล้วมันก็มาด้วยนะ โอเคนะผมได้คูณไปก่อน จัดกันไปอีกคูณมาดิ อีกสักคูณด้วยแกะมาครับผม แกะก็ได้อยู่นะ อ่าสวยผมอุ้ยแกะมาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง โอเคอุ้ยแกะห้าแถวแล้วผมขอบคุณอีก จัดไปดีอุ้ยมีสิทธิ์ มีสิทธิ์บูม มีสิทธิ์บูม โอเคผมได้อยู่นะรางวัลก้อนโต กับเบ็ดสามสิบนะครับผม วันนี้จะรอดเท่าไหร่นะ โอเค สิบสอง คุย มาหน่อยครับน้องไก่ ไก่แก่แม่ปลาดุก เออมาดิ ไหลยาวไปก่อนอุ้ย scatter มาสองแล้วผมขออีกตัวเดียวมา ยังได้ไหลอยู่สวย scatter มาหน่อยอีกตัวหนึ่ง เอออูยังได้ไหลอยู่ครับผมยังดียังดีมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะ มาไหม เออยังมีสิทธิ์ไหลอยู่อุ้ย เฮีย ยากกว่าทุกคนยังไงดี มาเลยละอุ้ยมีสิทธิ์ลุ้นครับผม ยังไหลอยู่โอ้โหมาว่ะ เอาสุดเลยครับผมอีกสามช่องนะ โอ้ย อ่ะโอเคผมนะไม่เข้าไม่เป็นไร เฮ้ยเสียดายนะครับผม จะมาอยู่แล้วเชียร์ <coughs> โอเคครับผม เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง อ่าโอเค ได้ไหลอยู่อืมจัดไปดีอุ้ยกระต่ายไม่ได้นะ เอาหน่อยเพื่อนดูมาว่ะ รถบรรทุกยากนะครับผมเออไหล ไหลอีกหน่อยละกันเฮ้ยมีสิทธิ์ ยังไงช็อตนี้อุ้ยมาอีกลำหน่อยลำหน่อย ลำหน่อยละกันโอ้ยยังไหลยังไหลวะ ใจกูนิ่งใจกู สวยอุ้ย ช็อตนี้บานนะผม มาจ้าด สวย เฮ้ยได้อยู่นะ ทำไปเล่นไปดิ โอ้ยเอาจ้า จัดไปครับน้อง super mega นะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ สองพันหกอุ้ยเอาเรื่องนะ ไปผมขออีกสักช็อตแล้วพอดีกว่า scatter ไม่มาเลยนะไม่รู้เป็นไรนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่ายังแบบมีกำไรติดมือนะ นิ่งเลย อย่านิ่งไอ้น้องพี่รออยู่ ไป <coughs> ครับผม bet สี่สิบ นิ่งเลย เออสวย ไหลหน่อย ไหลหน่อย อุ้ย scatter ครับผมจะเข้าหรือเปล่า จะเข้าหรือเปล่า แบบไหลผม เออสวยต้องอุ้ยวัวมาครับผม เอาเรื่องเอ้ยมาว่ะไหลอยู่นะ ขอไว้แถวสี่มาดิ โอ้ โอเคผมได้ไหลอยู่นะ เออสวย ไหลอยู่ได้ไหลอยู่ เอออุ้ยวัวมาครับผม ลาบร้อยแล้วทีนี้ จัดไปดีอุ้ยคูณมาอีกครับผม มายังไงดีโอเค อ่ะ <coughs> ผมว่าพอเท่านี้ดีกว่านะครับผมนะก็สำหรับใครนะผมที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้เฮียแฟร์ด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่อยมาจบเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผม